ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทอมรวิชั่นบางกอกจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าไตเติ้ลรายการของเราเนี่ยนะคะ มีภาพนกอยู่ด้วยล่ะค่ะ แต่เหตุผลอะไรที่แอร์ถึงจะต้องพูดเรื่องนก เดี๋ยวเราไปดูไตเติ้ลกันอีกทีดีกว่าค่ะ กับ Happy Friday เราเปิดภาพนกกันตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะคะ ก็เพราะว่ารายการของเราค่ะกำลังจะเตรียมพร้อมพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันในวันหยุดนะคะ ให้เหมือนกับนกที่กำลังโบยบินและเป็นอิสระ เตรียมพร้อมรับความสุขให้เข้ามาในชีวิต และอีกนัยหนึ่งค่ะแอร์เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงรู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่านกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข ความปลอดโปร่งโล่งสบาย เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ เราลองไปเป็นนกกันดีไหมคะ
Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come on and
สนับสนุนโดยเนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจากเนเจอร์กิฟต์
มีกีฬาที่ถือเป็นงานอดิเรกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรากับนกเนี่ยมีมุมความสุขคล้ายๆกัน นั่นก็คือมุมมองอันสุนทรีกับวิวบนท้องฟ้าค่ะ นั่นก็คือการเล่นเครื่องบินนั่นเองนะคะ เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยนั่งเครื่องบินกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าแอร์จะขับเครื่องบินพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะแอร์นัด the gang ของแอร์ไว้ค่ะ เพียงแค่ชื่อหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะ ได้ยินแล้วอยากจะบินทันทีเลยค่ะ เขามีชื่อว่าท้องฟ้าค่ะ เออสวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะพอดีว่าหนูมาหากัปตันท้องฟ้าค่ะไม่ทราบคนไหนเอ่ยคะ คนนี้เหรอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นกัปตันท้องฟ้าเหรอคะตอนแรกอันนึกว่าคนเป็นกัปตันเนี่ยจะต้องแบบดูแบบภูมิฐานมีอายุซะอีกนะคะเนี่ย
สวัสดีครับ ที่จริงผมไม่ใช่กัปตันครับ
ไม่ไม่ใช่กัปตันเออไม่ใช่กัปตันแล้วใครจะพาแอร์บินล่ะคะเราก็ไม่เห็นมีเครื่องบินเลยอะค่ะ อย่าบอกนะคะว่าจะให้แอร์ขับเครื่องพวกนี้
ใช่ครับ แบบนี้แหละครับ
แล้วแล้วจะบินยังไงอะคะ
ต้องใช้บังคับวิทยุเอาครับ ครับ
เป็นเครื่องบินวิทยุบังคับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ งั้นเออคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมไปพบกับศาสตร์ด้านฮวงจุ้ยกับอาจารย์ตะวันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะแอร์มีเรื่องบางอย่างที่จะต้องเคลียร์กับกัปตันตัวปลอมก่อนนะคะจุดนี้เนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยนะคะแอร์นึกว่าแอร์จะได้บินสิไม่ได้บิน
อ๋อ ไม่ได้บินครับผม
ตอน
อย่างเดียว
ตอนแรกนึกว่าจะได้บินขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงฮวงจุ้ยเพิ่มสุขอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้จะขอพาท่านผู้ชมมาดูการจัดฮวงจุ้ยภายในสำนักงาน โดยที่จะขอเน้นสำหรับแผนกขายเป็นหลักสำหรับสัปดาห์นี้ครับ เพราะถือว่าแผนกขายต้องเป็นแผนกที่สำคัญที่สุดครับ เอาโชคลาภเอาเงินทองเข้ามาที่บริษัทของท่านครับ โดยที่การวางตำแหน่งของแผนกขายเมื่อเทียบกับแผนกอื่นๆนะครับ จะต้องขอให้วางแผนกขายไว้บริเวณอยู่หน้าสำนักงานครับ เรียกว่าเปิดประตูของสำนักงานมาจะต้องเจอแผนกขายก่อนเลยครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่พนักงานทุกคนในออฟฟิศจะต้องเดินเอากระแสพลังมาจ่ายให้กับแผนกขายทั้งหมดครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเราดูถึงลักษณะของการวางตำแหน่งประตูนั้น ก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างครับ เพราะว่าบานประตูที่เป็นบานกว้างเต็มบานนั้น มีสักประมาณหนึ่งในสามของบานนั้นเจอตำแหน่งของเคาน์เตอร์ reception นั้นเข้ามากดทำให้ตัวประตูนั้นไม่สามารถจะรับกระแสพลังได้เต็มที่ครับ ซึ่งลักษณะที่มีของที่เป็นสันแหลมมาทิ่มมากดอยู่ที่หน้าประตูนั้น จะเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยแบบที่มีการท้าทายครับ ลักษณะก็คือว่าไม่ว่าเราจะวิ่งไปขายของที่ไหน สั่งให้ทางเซลล์ทางพนักงานขายไปขายของที่ไหน จะต้องเจอคู่แข่งเข้ามาแย่งโชคลาภยิ่งตัวเคาน์เตอร์ หรือว่าตัวสิ่งของนั้นยิ่งมาบังประตูเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะทำให้โชคลาภนั้นเข้ามาที่แผนกขายได้น้อยลงไปเท่านั้นครับ
เราเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีชุดหลอดประหยัดไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรเซอร์ และเราเป็นผู้คิดค้นชุดหลอดประหยัดไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรเซอร์ วันนี้เราก้าวสู่ที่สุดของชุดหลอดประหยัดไฟเรเซอร์ ชุด แอล อี ดี เรเซอร์รุ่นใหม่ ประหยัดไฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Razer Green Mind Series ทนประหยัดสัมผัสได้
หอยลายจากทะเล คลุกเคล้าด้วยรสชาติ อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย หอยลายทอดรสเผ็ด
เต็มประโยชน์เต็มยิ่ง ปุ้มปุ้ย
หวานหวานเผ็ดเผ็ดกลมกล่อมถึงเนื้อใน อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย ปลาแมคเคอเรลทอดราดพริก
เต็มประโยชน์เต็มยิ่ง ปุ้มปุ้ย
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee Twenty One จากเนเจอร์กิฟต์
Audio Jungle.
สนับสนุนโดยอาหารเสริมจินดามณีรับประกันโดยอาจารย์หนูกันภัย
เอาละค่ะ น้องกัปตันตัวปลอมคะ
Audio Jungle.
น้องกัปตันเนี่ยจะไม่สามารถสอนพี่ขับเครื่องบินได้นะคะ แต่ว่าพี่หวังว่าพี่เนี่ยจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินวิทยุบังคับ
ครับ ครับผม
พอจะสอนพี่ได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญ
อ่ะ
ครับ
ทางนี้เลยเหรอคะ
เชิญทางนี้เลยครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปเจอคนที่รู้ๆครับ
คนที่รู้
ใช่แบบรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่ใช่น้องกัปตัน
ครับ <laughs>
ไหนน้องทองฟ้าพาพี่มาหาใครคะ
นี่ครับมาหาพี่ชัดครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ชัดค่ะ สวัสดีนะคะพี่คะ
นั่นพี่ชิวครับ
พี่ชัดกับอ๋อพี่ชิวไม่ใช่พี่ชิวนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เอาพี่ชิวกับพี่ชัดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก่อนอื่นแอก็ต้องขอถามก่อนเลยนะคะว่า เอออ้าวทิ้งเลยเหรอ จริงๆแล้วเนี่ยความสุขของการเล่นเครื่องบินบังคับเล็กเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
เท่าที่คุยกับพรรคพวกนะฮะที่มาเล่นเนี่ยส่วนมากเนี่ยใจจะชอบเครื่องบินเป็นหลัก
ค่ะ
อะไรใจเลยนะชอบเครื่องบินเป็นหลักเขาถึงมาเล่นเพราะว่าถ้ามาเล่นจริงๆมันร้อนนะ
อืม อืมอืม
ร้อนเหนื่อยถูกไหมฮะแล้วก็บางทีต้องใช้ทักษะในการฝึกฝน
ค่ะ อืม
กว่าจะบินถึงขั้นขั้นเก่งเนี่ยคือบินแล้วปลอดภัยขึ้นลงปลอดภัยไม่ไม่ตกหรือไม่หักอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีความอดทน
อ
แล้วผมเห็นทุกคนเนี่ยที่ใจรักชอบเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะมีความอดทนเพราะฉะนั้นพอทุกคนฝ่ามาได้ก็จะสามารถ
ืม
control ได้ด้วยตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย งั้นก็แนะนำนี่พี่ชิวนะครับก็
สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะพี่ชิวค่ะ
จะเป็นคนที่บินเฮลิคอปเตอร์หลายประเภททั้งสเกลทั้งประเภทเขาเรียกว่า สาม ดี ก็คือสามารถตีลังกาอะไรได้ต้องให้พี่ชิวอธิบาย
จริงๆ แล้วเนี่ยวิทยุบังคับแบบที่เป็นเครื่องบินเนี่ยนะคะ มีทั้งหมดกี่ประเภทเอ่ยคะถ้าเราแบ่งเลยแอร์เห็นว่ามันมีเป็นคอปเตอร์มีเป็นเครื่องบินมีโอ้เยอะมากๆเลยอะค่ะ
มันก็ง่ายๆว่ามันอย่างเงี้ยทั่วไปที่แบบเหมือนกับเขาเรียกกันนะนะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยเป็นเครื่องบินแบบปีกใช่ไหมตัวนี้เป็นเครื่องบินแบบปีกหมุน
ค่ะ คือจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็แบ่งประเภทตามแบบว่าลักษณะของเครื่องบินที่มีอยู่จริง
ใช่ครับ
ๆ อยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือแบ่งประเภทตามการใช้งานอย่างนั้นนะแอร์จะรู้สึกโอ้โหดูเป็นเครื่องบินรบมากๆเลยอันนี้ที่มีชื่อเรียกอ๋อ
ใช่เครื่องบินสงครามโลก
warbird เหรอคะ
ใช่พวกสงครามโลกครั้งที่สองนะครับตัวนี้
เรียกว่ามัสแตงนะ
อืม
มัสแตง
ครับรุ่นมัสแตง พีห้าสิบเอ็ดเป็น
อ๋อ
ครับ
มัสแตง
อุยตายละขนลุกเพราะว่านึกถึงสภาพจริงถ้าเราต้องขึ้น
คนรู้นี่ปวดท้องป่ะครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะหนูแบบหนูรู้สึกแบบตื่นเต้นกับเพราะว่าหนูไม่เคยรู้เลยว่าหนูคิดว่าทำขึ้นมาเองแล้วอย่างลำนี้เมื่อกี้ที่พี่บอกเป็นคอปเตอร์แบบอะไรนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นแบบสเกลเหมือนกันก็คือตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นอย่างเป็นพวกรุ่นฮิวห้าร้อยอะไรพวกเนี้ยครับเป็นคอปเตอร์ที่ใช้งานจริงเหมือนกันตัวเนี้ยมันจะเป็นไม่มีจริงแต่เอาไว้แข่งทำท่าสวยงาม
ที่ได้ไปรู้จักกับเอ่อเครื่องบินที่เขาบอกมีอยู่สองประเภทก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์กับเป็นเครื่องบินปกติถูกไหมคะเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่า rotary wing
ครับผม
หรือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์
ใช่ครับ
ก็คือเป็นแบบว่าปีกหมุนเขาเรียกปีกหมุน
ปีกหมุนครับ
แล้วก็เป็นถ้าเป็นเครื่องบินปกติเนี่ยนะคะเขาจะเรียก fixed wing
ครับผมใช่
ก็คือปีกมันจะแบบ fix อยู่
ครับมันไม่หมุนครับ
อ่าแต่ว่ายังมีเครื่องบินอีกหนึ่งประเภท
ฮะ
ที่แตกต่างจากสองแบบเมื่อกี้ ก็คืออะไรเอ่ยทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับทางนี้ครับ
มา
เชิญฮะ
ให้งั้นมาทางนี้เลยดีกว่า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ศักดิ์ครับแต่เป็นคุณพ่อผมเองครับ
อ๋อ นี่เป็นคุณพ่อกัปตันปอมอีกทีใช่ไหมคะ
เป็นคุณพ่อ ครับ
นี่ค่ะ เขาบอกเขาเป็นกัปตันนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ โอเคค่ะ พี่ศักดิ์นะคะ แล้วก็ อีกท่านหนึ่ง
เตอร์ครับ
พี่เตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เมื่อกี้เนี่ยแอนได้ไปรู้จักกับเออเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินปกติมาแล้วแต่เห็นอ้าวไปอีกแล้ว โอเคค่ะ แต่ว่าเห็นน้องท้องฟ้าบอกว่ายังมีเครื่องบินอีกหนึ่งประเภท ก็คือเป็นเครื่องบินเจ็ตเป็นแบบไหนเอ่ยคะ
ครับ คือเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เจ็ตเหมือนเหมือนเจ็ตของจริงเลยนะครับ ที่เรานั่งเครื่องบินโดยสารอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจำลองแบบลงมานะครับ
อ๋อ เครื่องที่เราบอกว่าแตกต่างกันเนี่ย วิธีการเล่นแตกต่างกันไหมคะ
พื้นฐานมาจากวิธีการเล่นที่คล้ายๆกันพื้นฐานเดียวกันเราฝึกจากเครื่องบินเครื่องบินฝึกที่เป็นเครื่องบินปีกบนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ง่ายๆมันก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นมามีท่าบินมีอะไรนะครับอย่างเครื่องยนต์เจ็ตเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูง
สูงขนาดไหน
ก็เคยได้กันถึงสามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เร็วกว่ารถยนต์เราก็ต้องมองให้ทันใช่เร็วกว่า
พี่ เร็วเร็วเร็วกว่ามากค่ะใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ มุ่งโฟกัส ไปที่สิ่งที่เราจะทำก็จะเป็นการฝึกเรื่องพวกนี้ด้วย
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอร์ว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ๆเนี่ยสอนแอร์เล่นหน่อยเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากลำไหนนะคะ พี่ปีกบน
เรียกกัปตันมาดีไหมครับกัปตัน
กัปตันท้องฟ้าเหรอคะ
อ่ากัปตันท้องฟ้าไปไหนแล้ว
อืม เป็นรันเวย์อย่างนี้นะคะ กว้างเหมือนกันเนาะ
ว่างครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะน้องท้องฟ้าคะ คือว่าพี่เนี่ยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีมาเยอะแล้วอ่ามีพี่ๆช่วยบอกมาเยอะแล้ว
ครับ ครับผม อ่า
ตอนนี้ค่ะถึงเวลาของในเรื่องของการปฏิบัติ
ครับ
หวังว่าน้องท้องฟ้าเนี่ยคงจะสอนพี่ในการเล่นได้
ได้ครับได้เลยครับ
ได้ใช่ไหมคะ พี่หวังว่าจะไม่มายืนตากแดดฟรีนะ
ตามสบาย ครับ <laughs> ฮะ
วันนี้นะ โอเคได้เล่นนะก่อนอื่นเลยก็คือต้องเริ่มวิ่งวิ่งภาคพื้นดิน
ใช่ครับ
มีมีชื่อเรียกไหมคะ มีศัพท์เฉพาะไหมคะ
ก็เขาเรียกกันว่าแท็กซี่ครับรันเวย์เครื่องบินเนี่ยมันจะมี taxiway ก็คือเหมือนกับเป็นทางวิ่งของเครื่องบินนะครับให้เครื่องบินเนี่ย เอ่อวิ่งอยู่บนบนพื้นนะครับเราโดยการควบคุมด้วยรีโมทนะครับอันนี้เรียกว่ารีโมทเป็นวิทยุนะครับ
ค่ะ โอ้ ฮ่า หนูยังไม่ได้เลย
นี่คือ คือ stick ที่เรียกว่า throttle ก็คือเครื่องบินเอ้ยเครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับ
โทโทไม่ใช่เต่าอะคะพ่อ
เครื่องยนต์ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
โทโท
เต่ามัน turtle ใช่
อ๋อโอเคโทโทอันนี้โทโท
คนละอย่างกัน
อันนี้คือเครื่องยนต์
ครับ
มันเลื่อนเลื่อนได้ไหมพ่อ
ได้ครับเลื่อนก็เครื่องยนต์ก็จะทำงานใช่ไหมครับ อันนี้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
อ๋อ อันนี้ล้อ อันนี้ล้อ อันนี้คือภาคพื้นดินเอาแค่นี้ก่อนปุ่มเดียวเลย
ครับ เลือกเลือกได้เราฝึกฝึกมือนี้ให้ได้ก่อน
โอเค
ให้เราชำนาญมือนี้อย่าพึ่งไปนั่นมันนะครับ
โอเคหนูลองเลยนะคะ
ครับ
อืม
จนกว่าเราจะคุมมันได้ครับ ให้มันเลี้ยงตรงเส้นขาวไว้ครับ
พ่อ พ่อ มันไม่เห็นเลย พ่อมันไม่เห็นเป็นเลยอ่ะ
僕が君と出会う前、この僕らは
พี่เอา World Gas นะ
ครับ อย่าลืมแก๊สหมด กดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ
ปุ้มปุ้ย
ปลาตัวโต ซอสเข้มข้น อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย ปลาแมคเคอเรลตัวโต คัดพิเศษในซอสมะเขือเทศ
เต็มประโยชน์เต็มยิ้ม ปุ้มปุ้ย
หอยลายจากทะเล คลุกเคล้าด้วยรสชาติ อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย หอยลายทอดรสเผ็ด
เต็มประโยชน์เต็มยิ้ม ปุ้มปุ้ย
Audio Jungle.
สนับสนุนโดย มั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas
ผมมีอาหารอร่อยมาอีกแล้วครับ ร้านนี้รับรองความอร่อยไม่รู้กี่ดาวดี เพราะกินทีไรเนี่ยเหมือนกับได้เห็นดาวเกลื่อนกลางวันแสกๆครับ ก็เพราะความเผ็ดร้อนของอาหารที่นี่ครับ กับร้านนี้ที่มีชื่อน่ารักจริงๆ เสน่ห์ปลายจวักครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่นี่ครับร้านเสน่ห์ปลายจวักครับ รับรองว่าของอร่อยแบบสุดแสบเลยครับ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าร้านนี้รสชาติอาหารจะลดความเผ็ดร้อนลงไปบ้าง เพราะว่ามีลูกค้าครอบครัวเยอะ แล้วต่างก็มีลูกเด็กเล็กแดงมากินนะครับ แต่เขาก็ยังคงเส้นคงวาความอร่อยไว้ได้เช่นเดิมครับ ก็เพราะร้านนี้เขายึดถือความอร่อยเป็นที่ตั้งครับ รวมถึงการปรุงอาหารที่มีฝีมือ โดยเจ้าของร้านลุงเปียกได้เปิดร้านมา สิบ ปีแล้วครับ จากอดีตตอนเกิดวิกฤตบ้านเมืองเราแย่ ก็ทำให้ลุงเปียกเกือบหมดหนทางกับอาชีพเดิม แต่แกก็ไม่ย่อท้อครับ คิดค้นสูตรพิเศษเป็นยาบำรุงชีวิต กับสูตรทะเมินไพรที่แปลว่าพรานป่า แล้วก็มาเปิดร้านนี้แหละครับ เสน่ห์ปลายจวักอยู่เมืองนนท์ริมถนนนครอินทร์นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับลุงเปียกนะครับ เจ้าของร้านและเจ้าของสูตรความอร่อย แล้วก็ความเผ็ดครับ คือเผ็ดไม่ว่านะครับสมุนไพรเยอะด้วยครับทำให้ผมติดใจเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว ก็เลยอยากถามคุณลุงนะครับคำถามแรกเลยว่าทำไมต้องสมุนไพรเยอะและทำไมต้องเผ็ดด้วยครับ
คือลุงคิดว่าวัฒนธรรมในการกินอาหารของคนไทยนะครับ
ครับ
จะต้องแทรกด้วยสมุนไพรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสมุนไพรนี่มันต้องเข้ากับอาหาร
<laughs> ครับ
เราก็อย่าไปลืมอันนี้ซะเพราะว่า โบราณโบราณทำกันมา ก็ได้นำสมุนไพรเนี่ยมา ผสมผสานกับอาหารเป็นองค์ประกอบทำให้เรากินแล้วก็ยังมีคุณประโยชน์
อ๋อ ครับครับ
ทางด้าน สุขภาพร่างกายด้วยครับผม
ครับ อันนี้หน้าตาเหมือนเห่าดงหรือเหมือนผัดเผ็ดงูเห่าเลยครับจริงๆคือเป็นเป็นหมูเหรอครับอันนี้
ครับใช่แล้วครับ เป็นหมูป่าครับ
หมูป่า
อันนี้พัฒนามาจากอาหาร แบบคนสมัยก่อนเขาก็จะทำอาหารประเภทนี้รุนแรงหน่อย
ครับ เรามาชิมกันเลยดีกว่าครับนี่ของโปรดผมครับยำถั่วพูครับ กรอบครับอันนี้ ชื่นใจ นี่นะครับผัดฉาตังเกนะครับสิ่งที่ผมรอคอยก็คือตัวนี้นี่เอาให้ดูเลยปลาโอ้โหชิ้นโตไหมครับ นี่คือปลากระทงแทงนะครับ
ปลากระทงแทง
นี่ปลากระทงแทง อันนี้นะครับสุดยอดแห่งสุดยอดสมุนไพรและสุดยอดแห่งความเผ็ดเลยครับผมให้คะแนนเต็มสิบเลย <laughs> แกงป่าปลาแค่ครับ เป็นลูกผู้ชายต้องเผ็ดนะครับ อืม ชีวิตนี้มันเผ็ดร้อนจริงๆครับ หลายคนพูดว่าผู้หญิงหากมีเสน่ห์ก็ต้องเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะครับแต่เจ้าของร้านนี้เป็นผู้ชายครับทำอาหารได้ไม่แพ้เสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงเลยครับร้านนี้บรรยากาศดีอาหารอร่อยว่างก็แวะมานะครับอย่ามาคนเดียวนะครับเพราะผมรับรองความอร่อยทุกจานครับถ้ามาคนเดียวเนี่ยจะอ้วนได้ครับเพราะต้องชิมหลายจานมากเลยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้วิธีการแท็กซี่ไปแล้วหรือว่าการวิ่งบนแท็กซี่เวย์วิ่งอยู่บนพื้นนั่นเอง
ครับ
ทีนี้ค่ะคุณพ่อค่ะวิธีการเอาเครื่องออกเอาเครื่องขึ้นเนี่ยทำยังไงเอ่ยคะเมื่อกี้เนี่ยหนูเรียนรู้แต่ปุ่มนี้ค่ะพอทีนี้เนี่ยมาถึงจอยสติ๊กฝั่งนี้บ้าง
ครับ ก็จะ
บังคับอะไรบ้างเอ่ยคะค่ะ
เราต้องควบคุมนะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ล้อที่เลี้ยว ก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า take off นะครับ
ค่ะ
ต้องกันล้อให้ได้กัน rudder ให้ได้ให้มันตรงนะครับเพื่อให้เครื่องบินมันมี speed แล้วก็เกาะอากาศ
แต่อันนี้เนี่ยเครื่องบินจริงๆก็ทำงานแบบนี้ค่ะล้อกับ rudder เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับคือเครื่องบินเนี่ยจะขึ้นได้ก็คือว่าเราต้องดึง
อืม
elevator up ก็เครื่องบินก็จะยกขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ แต่เครื่องบินก็ขึ้นืไปเนี่ยมันจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเราไม่ทราบเราต้องใช้
อ ม
aileron เนี่ยเป็นตัวกัน นะพอเครื่องบินมันเอียงซ้ายเราก็กันขวาเครื่องบินเอียงขวาเราก็กันซ้าย
ต้องสลับกัน
ครับ ตอนแรกเราต้องดูก่อนว่าลมเนี่ยมาทางไหนลมมาซ้ายหรือมาขวา
อืม
เครื่องบินบินได้คือต้องบินสวนลม
อ
เพราะว่าลมมันจะช่วยในการพยุงปีกขึ้น
ืม คุณผู้ชมคะแอร์เนี่ยนะคะกำลังจะเอาเครื่องออกแล้วค่ะจะเอาเครื่องขึ้นแล้วดูดูกัปตันแอร์บ้างดีกว่านะคะว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าโอเค วิ่งยังไงนะคะพอวิ่งทางนี้ไปทางนี้
ก็ ลองดูครับลองดู
เดี๋ยวนะหนูงงอ่ะ ขอเอาออกมาจากหญ้าก่อน นี่มาอยู่ทางนี้แล้วจ้า นี่ พ่อไปแล้วพ่อ
โอ้ตรงเลยครับ ได้เลยครับ
ว้าวว้าว
เกือบได้แล้วครับ
เย้พันธิลา
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวเราหันเครื่องบินให้สู่ทิศทางลมก่อนนะครับ พยายามรักษาเส้นกลางไว้นะครับ พอตรงแล้วเร่งเครื่อง
โอ้โห
<laughs>
แล้วทำไมมันขึ้น
เล่นกับลมแรงอะไรเงี้ยนะ
พระเจ้า
นี่
โอ้สนุกจังเลย คุณผู้ชมคะต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้ค่ะแอร์มีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าการเล่นเครื่องบินวิทยุบังคับเนี่ยเป็นอะไรที่ไกลตัวใช่ไหมคะต้องบอกกันเลยนะคะว่าแอร์เนี่ยก็เพิ่งได้มาสัมผัสในวันนี้เป็นวันแรกเช่นกันค่ะ จะบอกว่าตอนเล่นเนี่ยนะคะ ลืมความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยแอร์เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขโดยลืมความทุกข์ไปเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนคะที่สนใจอยากมาเล่นนะคะ ก็ลองมากันได้เลยค่ะ ที่สนามบินนี้นะคะ สนามบินท็อปเทมรังสิตนครนายกคลองสี่ค่ะ วันนี้นะคะแอร์ก็ต้องขอขอบคุณเดอะแก๊งแอร์มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้วันนี้ของแอร์เป็นวันสุดสุขค่ะพบกับแอร์ได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า นะคะ วันนี้แอร์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.